สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีทำพริกหนุ่มยัดไส้นะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆ อร่อยแบบเพลินมากเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดติดตามให้กับเพจกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ
เตรียมพริกกันเลยค่ะ พริกนี้ทำความสะอาดแล้วนะคะ ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ซับให้แห้งค่ะ หรือใครจะผึ่งไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็นำมาตัดหัวแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผ่านะคะ
เราจะไม่เอาเมล็ดของพริกเลยนะคะ จะไม่ให้มีติดไว้เลยนะคะ เราก็จะเลาะๆออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เขี่ยๆเมล็ดออกให้หมดนะคะ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงค่ะ ก็จะมีพริกหนุ่ม มีหมูบดนำไปบดด้วยเครื่องบดแห้งนะคะ มันก็จะละเอียดนุ่มๆแบบนี้ค่ะ มีน้ำตาลทราย มีผงปรุงรส มีพริกไทยป่น มีต้นหอมซอย มีซอสหอยค่ะ มีซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการหมักหมูนะคะ เราจะใส่หมูบดลงไปค่ะ เราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปยกเว้นต้นหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็จะพยายามตีให้เนื้อหมูที่เราหมัก ให้มันเหนียวดีนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะเติมต้นหอมลงไปค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ จากนั้นเราก็จะปาดขอบกะละมังนะคะ แล้วก็พักไว้ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีเราก็จะนำมายัดไส้พริกหนุ่มของเรานะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ ใส่ให้เต็ม กดลงไปใส่ให้เต็มแบบนี้ค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนพริกของเราหมดนะคะ พอเรายัดไส้พริกหนุ่มของเราเสร็จเรียบร้อย เราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ พอกระทะร้อนเราก็จะนำพริกหนุ่มที่ยัดไส้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะ หรือใครจะไปย่างกับเตาถ่านก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนค่ะ พอเรียงพริกหนุ่มของเราเต็มกระทะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้เพื่อให้พริกหนุ่มของเราสุกเร็วขึ้นนะคะ เราก็จะคอยกลับด้านพริกหนุ่มของเราเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้พริกหนุ่มของเราไหม้ค่ะ คอยกลับด้านเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ พอพริกหนุ่มของเราสุกดีแล้วเราก็ ยกขึ้นไปพักไว้นะคะ หรือว่าถ้ากลัวย่างแล้วแตกให้เราใช้ไม้กัดกัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มัน อ้าออกนะคะ และไส้หมูมันหลุดออกมา แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่หลุดหรอกค่ะ จากนั้นเราก็จัดจานได้เลยค่ะ พริกหนุ่ม ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ